จะถ่ายอย่างเบิ้งเบิ้ง
เราก็ไม่ได้คุยละเอียดไป
อืม
อย่างนี้ด้วย
ทำนั้นแล้วไปหาอันด้วยไม่งั้นจะฟังกินกันว่า
แซ่บหลายติ
อืม
ยายฮันนี่
ตำแบบมันไม่อยากกิน
ยายฮันนี่ก็บ่โอ้ยบ่เคยอันกินตำมะฮุงแซ่บคักติ
ยายฮันนี่ เราวันไม่เคยกินตำหุ่งแซ่บป่านนี้เราวะ
ปกติคอยบ่ได้กินข้าวหลายปานนี้ติยายว่าแต่ถูกจังหวะจังใดมันคือแซ่บอย่างนั้นเนาะ
มือที่สองมาค่อยจำแย่มากแล้วกินเลยประเดี๋ยวประเดี๋ยวจุ
ถูกเข้าให้
เป็นไม่ได้มีหัวมาของดอกก็ทำไปเยอะเลยเห็นมา
ยังไม่ได้กินนี่เลยอะไรก็
อ้าว เรียบร้อย
ไปไปตั้มมาเนี่ย
ก็เย้
เฮ้ยเอาเครื่องเงือกไปให้มาให้เถอะ
เอามาในครัวหนู
บ่ เอาเลย
สะใจน้ำตาลเดี๋ยวใส่
กดอันไหน
กดอันนี้
น้ำตาลสักน้อย
อืม
เฮ้ย
เอาน้ำตาลปี๊บจะบอกภาษา
ตาลสักน้อย
ตามเปียนั่นแหละ
ตาล
ตำให้เด็ก
ตามให้เด็ก ตามอนุบาล
น้ำตาลก็คือน่ารักแท้น้ำตาลก็ได้
เออ นั่นแหละแซ่บอืม
เป็นตะกร้าเนาะน้ำตาลอ้อยบ่ยาก
น้ำตาลเออน้ำตาลไอ้พอเหลือน้ำตาลอะไรนะป้าป้าไทยบ้านเขาซื้อมา
แต่นั่น ตาลปิ๊บ
ลุงซื้อมา
กันนั่นแหละน้ำตาลอ้อย
พี่แกนไปไหน ไปท่าตุพนมบ่
ข้าเจ้า
ธาตุพนม
เออข้าเจ้าก็เฮ็ดเป็น
เออเห็ดเป็ดอะเจาะอะแจะเป็นแท้ๆยังวะ
เอาเจ้าแอเจกับเป็นตะแพงเนาะ
อืมอืมตะแพงดีเลยล้างคนเนาะ
ข่อยล่างแล้ว
ล้างแล้วบอกเออเอาจานซะ
เออข่อย ขูดแล้วข่อยล่างเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ้าวล้างเรียบร้อยเอาเลย
มีดข่อยเด้สะ
ฮะ
มีเจ้าบ่เอา
ปัดทิมไว้พุ่น
วันนี้
โอ้ใส่เป็นโลกเลย
แม่ครัวสั่งตรงมาจากวังเยี่ยม
วันนี้สั่งตรงมาจากวังเยี่ยมนะ พรุ่งนี้จะมาไหมเนี่ย
ใครสั่งมา
พรุ่งนี้จะมาไหม
ฮะก็แล้วแต่สถานการณ์ถ้าไม่มีธุระอะไรก็มาคือเก่า
อันนี้จะเป็นภาษานะคะ ไม่ใช่ปุ๊นะ
ปุไม่อยากแล้วปุอะ
พ่อก็กินเมื่อเช้านี่
ปุ๊ ปุ๊ปุ๊ปุ๊ต้องต้องเออปุ๊ต้องโน่นสั่ง แต่อันนี้เราอนุบาลปุ๊มันไม่ตำอนุบาลมันตำไม่เป็น
เออ
อืม
มันกินเผ็ดมันจะ
อืม
ตำได้บ่
เราแบบอนุบาล อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
มีแต่วัยรุ่นใช่ไหม
อืม
กินพริกไม่ได้
ใช่
ใส่ของแซ่บบาดแต่นี่
ของแซ่บอะไรอ่ะ
เอาปลาร้านัว
อันนั้นตัวนี้เสื้อ
แซ่บนี่ปลาร้านัว
ลุงป้าปลาร้านัว
อันนี้ อันนี้ใส่ตำมะละกอบ่
ใส่ตำเยอะตำเยอะ อร่อยเยอะ
โอ้ยเป็นบ้าเนาะอันนี้ก็มีแล้วยังไปหามาอีก
อ่าเดี๋ยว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 
อุ้ยหอมหอมหอม
ลุงป้าปลาร้า
อ่า
หอ
นัว
ลุงป้าปลาร้านัวผัก
มมาก ฟ้าเปิดฝาเลยหอม
เอาอะไรอีก
เกือบลืมหมักนาวเลยเว้ย โอ้รายการหมักนาวก็ได้น้ำหลายขนาด
อืมบีบน้ำตาไหลน้ำลายไหล
โอ้ที่มันเหียเหียเนาะ
ถ้าเจ้าจะใส่ โอ้ยใส่ไม่ได้
หอมปลาร้าหอมปลาร้า
เออหอมเพิ่มหอมไปเลย
เจ้าจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่อันกระปูดองบ่
บอ
เอาแค่นี้แหละ
เจ้ากินได้อยู่บ่ค่อยก็บ่
กินบ่ได้ไม่ต้องใส่ค่อยลืม
ค่อยก็บ่ค่อยมักในกับกระปูดอง
ค่อยลืม
แค่นี้แหละ ถ้าเราอยากจะเอาตอนที่ฉีกเราก็เอาไปฉีกในจานเอง
อืม
อืมค่อยลืมว่า
น้ำลายหก
คักแต่แล้วเจ้า
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
มันหอม
อ่าหอมอีหลีโอ้ลุงแซ่ลุง ลุงป้าปลาร้านัวนี่หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย
เปิดฝาขวดก็หอมเหรอ
แมน
ซิมมาซิมมาซิม
เป็นไง เป็นไง
พอแล้วบ่
ลุงป้าปลาร้านัว
พอแล้ว
กินหน่อยสิ
โอ้
ปลาร้าพอยัง
ย
ชิมดิ
เป็นยังไงคุณเปลื้อง
ของเด็กอนุบาลเนาะ
พลอาหารป่าเปลืองอร่อยไหมคะ
ก็กินซ้ำนี่ละ
อนุบาลอร่อย
อร่อยใช่ไหม
กินซ้ำนี่ละ
รับประกันได้เพราะว่าภาษาเคยมาตำโอ้ยยาฮันนี่
แซ่บหลายสิ
แมน
ป้าดข่อยบ่กินข้าวหลายปานนี้จักเทื่อติ
เออเขาบ่เคยกินปลานี้แล้วว่ะ
มื้อนี้ เออมื้อนี้ข่อยกินตำบักหุ่งแซ่บอะหลีแล้ววะ
เออ
จักเพิ่นหิวข้าว
อ้ามาน้ำเดียวก็ได้ เอานี้ก็ได้
ว่าแม่นเพิ่นบ่มาหั่นดอก บ่ต้องหายบ่ต้องเสียใจ
มือตำ
สั่งตรงมาจากวังเยี่ยมนะปุ๊
มือใหม่
บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ไม่ธรรมดาเลย
มือใหม่หัดขับจริง
อืม
คกกับกระเด็นเลยเนี่ยเมื่อกี้อะ
ตอนนี้
แม่นบ่
อืม
ตำกระจายใช่ไหม
ใช่
โอ
คกกับกระเด็นเล้ย
ย
เด็กน้อยเด้อ
ป้าแต่กล้องอันนี้
ให้กินยังว่านั่น
เออ
พอแล้วว่าพอแล้วว่าอันใดแล้วมันอยู่นี่
ธรรมดาที่ไหน
เอามุมนี้ก็ได้
อืม บ่
ยานะ ขามันสัน โอ้
อืม
มาเด้อ มาเด้อ
มาตำบ้านนะคะกองนักเลงบ่ละ
หน้ากล้องมันก็ทำแซ่บได้ค่ะ
แซ่บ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 
นะ
มา มา เอา
มา
ใส่ละปุ๊ไปใส่อีกแล้ว
เอาเข้า
บอก
ที่เรียนไม่ได้แล้วเดินที่เข้าเห่าก็ได้เห็นที่เข้านั่นป้าประมาณนั้นเออ
สาขนมจีนกินได้ไหม
ตั้งแต่เมื่อคืนบอก
หืม
ตั้งแต่เมื่อคืนบอก
เนี่ย
คือตั้งแต่เรียน
โต๊ะขนมจีนคือเมื่อไหร่
ที่โรงเรียนใส่
ที่อยู่บนถุงอะ
แต่ปลา
อ๋อปลาเผาเหรอ
อย่าไปกินอ่าอย่าไปกิน
คือแล้วมัน
ตั้งแต่วันก่อนนะมั้งอืมตั้งแต่เห็นปลา
ต้มน้ำห้อนลวกใหม่
หอมหน่อไม้เขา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 แล้วก็ไปเบิ้งนางบังกันนะ
เมื่อ เมื่อนี้ไปกับแอนบอก
เออคนสิไปใส่หมูใส่
เอาละจับท่วงแนงผู้ใดตัวไงนั่งบังกันหมู่เต็มเบิดตะดาตำมะฮง
บัดนี้ไปยังโสดบ่
มามา
ไปอยู่นะ
ตามนักเลงพร้อมบ่
คือว่านักเรียนผู้เดียว
อ๋อ
ไปเอานักเรียน
อืม
แล้วซื้อก๊อกน้
มีรสสีมันไม่เหมือนกันนะ
ซื้อมาจากตลาดเซาวานอ
นี่อยู่แต่สีมันไม่เหมือนกัน
มีร้านเดียวแล้วเขาซื้อวัน
อืมร้านเดียว
ซื้อกินประจำ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มามา
ตุ้มโฮมร้านสมพรปาก เราก็
บ่แม่นตู้โฮมได
เออจ้า
ไม่ใช่ตุ้มหูนะจ๊ะ
จับตุ้งหูจ้ะ
จะไปตุ้มหูนะ
ฮะ
ใครเห็นมีปุ้ยพูดอะไรอ่ะ
ฮะ
ดาด้าวังปู่ไม่ใช่วังปู่นะ
วางโป่ง
ลองดู ลองดู
วังวังโป่บอก
ลองไปดูหัวข้อแกเห็นแกพูดในไลฟ์สดอยู่
เออ
เปลี่ยน
บางโทงว่ะ
นี่นี่ละสวเมื่อยนะสวนี่ล่ะ
เอ้ ยสวเอ้ย ตรวจสอบ
ว่าถ้าว่าเอามันจะเป็นวังโป่งจังซั่นล่ะ
อ่า
จริงเคยพูดอยู่
สวัสดีค่ะ มาค่ะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงกันเด้อ
ตำบักหุ่งเด็กน้อยมาเด้อใครเคยกิน
ถูกเลย
หุงเด้อตำหุง
อืมแค่นี้คำเดียว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ให้ละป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 ะ
สอง
สองนะอืม
เอาออกเม็ดหนึงแล้ว
คือทุกคนเลย
อันภาษาต่ำมีงามข่อยต่ำบ่มี
เออ
ไม่รู้นะภาษาเอาน้ำเลยใส่น้ำที่มือ
อืม
ใส่ขี้มือก่อนกินน้ำข่อย
กินมามา
บ่บ่บ่ค่อยอยากพอแต่ข้าวกับเพชร
พอจะเอาข้าวเจ้ากันเลย
ข้าวเหนียวตำเพชร
ข้าวเจ้าไม่มีหม้อ
แม่
ก็เจ้าได้นะ
มาพริกซองเม็ดจังไง
ไหน หม้อเนาะ
นั่นแนวหม้อนี่
ของด้านไหนไหนหม้อไหน
ยาที่เราบ่เห็นเผ็ด
อืมเดี๋ยวจะได้เส้นหนัง
นี่น่ะผู้ชายตั้งกี่เม็ดสามสี่เม็ด
อืมตอนนี้ข่อยก็เอาไปกินเลย
อันนี้ซองเม็ดหนึ่ง
เจ้าเข้านั่งนี่เจ้ากินอาหารข่อยกินข้าวปุ้นนั่งกลางข่อยเอื้อมตะวันหงเอา
เอานี่ เอา
บ่บ่บ่
บ่เอาบ่ภาษา
หืม
ข้าวเหนียว ความจริงข่อยก็กินไปก่อนมื้อเจ้าแล้วล่ะแต่หากข่อยก็อยากกินน้ำหมู
อ่ะอย่างนั้นก็ขอข้าวให้ค่อยหน่อย
เอาแบ่งเลย
เอามาละก็ยิงแกเราไฟมันติดขากล้องเยอะหัว
เพราะว่าค่อยกิน เอาอีกก็ได้ เอาอีกก็ได้ป้าไทยบ้าน
พอแล้ว
เพราะว่าค่อยกินแล้วได้ค่อยอยากกินน้ำหมูอืม
กินโลด
เออ
กินเท่าใดก็บ่อ้วนหัน
ถ้าละกินสิ
อืมข่อยหาดมกลิ่นซื่อๆก็อ้วนแล้ว
เพิ่นแต่มันเป็นอุดมสมบูรณ์สิ
ดมเอาก็อ้วน
เขาเรียกว่า น้ำย่อยดี ดูดซึมได้ดี
อืมยังแบบ
กินข้าว
อืม
อัน แม่ไม่สมอนนะว่าคำข่อยอยากจ้อยนะให้ข่อยกินแต่ข้าวต้มเฮ็ดอะไรข่อยละสิมีแห้งย่างบัดนี้
อ่าอ่าอ่ากินกินค่ะที่ดอก
มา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 ตำบักหุ่ง
กินข้าวใส่เกลือแล้ววะโอ้ยข่อยละมีแห้งย่างบัดนะ
กินข้าวเสร็จกินเด้อพูดเด้อบอก
ภาษาต้มไปด้วยพอแล้ว
แล้วก็เอา ก็เหรอ
เออของย่าก็พอแล้ว
กินแต่ข้าวห้อยเกลือมก็ตายตัว
ของย่าก็พอแล้วภาษา
สิบห้า
ของพ่อกับพ่อแล้ว
พอแล้ว
เพราะว่าอันเนี้ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC แซ่บ